ศีล8ศีล5เนี่ยคล้ายๆกันนะเปลี่ยนข้อที่3จากกาเมสมิจฉาจารเป็นอพรหมจริยา นะคือไม่ยุ่งเกี่ยว ในเรื่องของ ทางเพศแค่นั้นเอง นะ เว้นสัก 2-3 วันที่อยู่วัดนี่ นะ ก็ถือว่าเป็นการรักษา นะประพฤติพรหมจรรย์อย่างหนึ่งนะสำนวนพระพุทธเจ้าใช้งั้นประพฤติพรหมจรรย์ จริงว่าพรหมจรรย์นี่มันครอบคลุมทั้งพุทธศาสนาทั้งหมดอยู่แล้วแหละนะ มันไม่ประพฤติผิดพรหมจรรย์นะ ก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องของเซ็กส์พูดง่ายๆ นะอันนี้ข้อที่3ทีนี้ ที่ต่างจากข้อหนึ่งคือเริ่มแต่ข้อที่6ไปก็คือ การเว้นจากการรับประทานอาหารในเวลาวิกาล ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปนะอะไรของขบเคี้ยวอะไรต่างๆพวกนี้ก็งดเว้นซะ ทำไมเขาต้องให้งดเว้นก็เพราะว่า เมื่อเราทานข้าวอิ่มใหม่ๆมันทำให้ง่วงซึม นะทานตอนเช้าง่วงไปถึง เที่ยงอะไรเงี้ยตอนกลางวันอีกก็ง่วงไปยันเย็นอย่างเงี้ยนะหลับทั้งวันพูดง่ายๆ นะยิ่งถ้าไปทานเย็นก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วทีเนี้ยสลึมสลือนะเพราะอะไรเพราะเราอยู่ในอิริยาบถที่ มันนิ่งๆอย่างเงี้ยนะเดินมั่งนั่งมั่งอย่างเงี้ยนะมันไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำเหมือน ชีวิตฆราวาสทั่วไปใช่ไหมที่เขาทำงานกันทั้งวันนะเขาต้องกิน นะไม่กินมันก็หิวมันเหนื่อยไม่ใช่อะไร นะแต่ถ้ามาภาวนาอย่างเงี้ย กินน้อยเท่าไหร่ได้ยิ่งดี นะ ไม่เชื่อก็ลองดูนะลองเหลือสักมื้อเดียวอย่างเงี้ยนะ หรือถ้ามันจะเป็นต้องทาน2มื้อก็ลองทานให้มันน้อยๆลงหน่อยตอนเช้าทานให้น้อยๆจะได้ไม่ง่วงมาก นะกลางวันก็เอาพอดีพอดีอย่าให้มันเยอะเกินเงี้ยนะ ตอนเย็นพองดปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าพอตื่นเช้ามาสมองมันโปร่งจิตมันตื่น มันไม่สลึมสลือนะเป็นอย่างนั้น มันช่วยทำให้การภาวนาได้ดี มันเป็นลดความง่วง ความอึดอัดอะไรเงี้ยนะ ที่จริงแล้ว นะพระเจ้าทรงสรรเสริญการทาน มื้อเดียว ถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกนะนี่สอนพระนะ ฆราวาสก็ทานมื้อเดียวได้ที่จริงนะฮะ นะ เพราะว่าตอนนี้ที่สะสมอยู่ในร่างกายเรานี่ก็เกินพอแล้วนะฮะ นะไปพันอยู่รอบเอวมั่งนะอยู่ในเส้นเลือดมั่งอะไรไม่รู้ไขมันนะฮะ นะคือมันส่วนเกินของสิ่งที่ร่างกายต้องการเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วก็ไปสะสมอยู่ในพอเรางดอาหารมั่งมันจะดึงเอาอาหารที่มีอยู่ในร่างกายออกมาใช้เนี่ย มันจะพอดีมันจะ balance เป็นอย่างนั้นนะ ลองฝึกดู นะพระมาบวชอยู่ที่เนี่ยนะพอผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์น้ำหนักจะเริ่มลดแล้วองค์ลด 4-5 กิโลนะ เพราะว่า ฉันมื้อเดียวหรืออย่างมากก็ไม่เกิน2มื้อนะส่วนมากก็ หลวงปู่หลวงตาที่ จำเป็นจะต้องฉันเพลเพราะจะต้องฉันยาอย่างเงี้ยนะท่านก็จะเอาผลไม้เป็นนิดหน่อยไปฉันน้ำหนักก็เลยลดได้ง่าย นะตอนเย็นก็เป็นน้ำปานะอะไรเงี้ย ทีนี้พอเรามาอยู่วัดเนี่ยไอ้ตัวที่จะกระตุ้นให้เราหิวเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีไม่เหมือนอยู่บ้านจริงไหม อยู่บ้านก็เดินเลาะตู้เย็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็เปิดตู้เย็น <laughs> มีอะไรกินมั่งอย่างนั้นนะ สามมื้อสี่มื้อห้ามื้อบางทีเนี่ยกว่าจะหลับจะนอนบางทีนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งยิ่งเด็กรุ่นใหม่ไปกันใช่ไหมล่ะ นะนอนดึกตื่นสายยิ่งนอนดึกก็ยิ่งกินมากทีนี้ กินมากก็เป็นโทษต่อร่างกายตอนเป็น เด็กๆอยู่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกพออายุมากขึ้นทีนี้ยุ่ง เนี่ยตอนนี้มีพระมาบวชอยู่ด้วยองค์เลยน้ำหนัก120กิโลก่อนหน้านี้ นะ แล้วไม่ใช่แค่อ้วนอย่างเดียวนะสูบบุหรี่จนปอดพังตอนนี้ <laughs> ทำอะไรหน่อยก็ไม่ได้ นะ พอไปรักผู้หญิงเข้าอกหัก ผู้หญิงเขาก็ไม่แลตัวอ้วนเหม็นๆไม่มีใครเขาอยากคบใช่ไหมล่ะ อกหักขึ้นมางดอาหาร ตอนนี้น้ำหนักเหลือสัก 60-70 ด้วยมั้งตอนนี้ <laughs> น้ำหนักลดลงมาเยอะเพราะผลประโยชน์จากอานิสงส์จากความอกหักนี่นะ แต่พอมาอยู่วัดมันก็ไม่ได้เรื่องอยู่ดีเพราะอะไรเพราะปอดมันแย่สุขภาพข้างในก็แย่โรคภัยไข้เจ็บ รุมเร้าเจอฝุ่นหน่อยเจอควันหน่อยจะตายแล้วทีนี้ อย่างที่เราเห็นมันข่าวใช่ไหมครูคนหนึ่งที่เป็นมะเร็งปอดไม่ใช่ครูหมอคนหนึ่งที่เป็นมะเร็งปอดเสียชีวิตนะ ที่จริงหมอท่านนี้ดังอยู่แล้วล่ะนะฮะทำเพจทำอะไร พูดถึงความเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายของตัวเองมา ปี2 ปีแล้วมั้งเนี่ยนะก่อนที่จะเสียชีวิต นะทีนี้ ภาคเหนือนี่น่าสงสารมากพิษโลกเองก็ไม่ใช่น้อยนะฝุ่นตอนนี้นะเพราะเราเป็นเมืองที่อยู่ในแอ่งกระทะ ลมไม่ค่อยจะพัดผ่านเพราะฉะนั้น ไอ้พวก PM 2.5 นี่ไม่ไปไหนเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ป่วยกันเลยพอเริ่มหน้าแล้งเนี่ยจะเริ่มป่วยกันแล้วสังเกตดูสิ นะไอ้ที่ป่วยนี่ไม่ใช่ป่วยเพราะอากาศเปลี่ยนนะ อากาศแทบไม่ได้เปลี่ยนเลยมีแต่ร้อนกับร้อนชิบหายแค่นั้นเองนะ อากาศเมืองไทยอากาศหนาวอยู่2 วันมั้ง นะที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ร้อนและร้อนและร้อนฝุ่นก็เยอะไปหมดทีนี้พอฝุ่นเยอะก็ มาแล้วทีนี้ PM 2.5 โผล่มาแล้ว ทีนี้ PM 2.5 นี่มันแสบมากครับมันเข้าไปได้ทุกอนูของร่างกายเราเลย คิดดูไปทั้งใน เด็กทารกที่อยู่ในท้องแม่ยังเจอ นะแล้วมันไปทำลายระบบอะไรเยอะแยะไปหมดตอนนี้ นะ อันนี้ก็นะก็ รับกรรมร่วมกันนะ เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ไม่รู้จะหนีอยู่ตรงไหนเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้น การรักษาศีลแปดเนี่ยอย่างน้อยมันก็ช่วยให้จิตมันตื่นขึ้นมามาว่านะ งดอาหารมื้อเย็นงดการ นะร้องรำทำเพลง การตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับอะไรมันลดภาระของชีวิตไปเยอะเลยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยมันมีเรื่องของแต่งต้องแต่งเยอะไหมบางคนมาถือศีลแปดปากแดง เอ๊ะตื่นเช้ามาจะอะไรเห็นปากแดงทุกวัน เอ๊ะทำไมอะไรบางทีอดถามไม่ได้ทำไมหน้าขาวปากแดงเอ๊ะถือศีลแปดยังไงเนี่ย บอกถ้ามันปากไม่แดงแล้วมันไม่มั่นใจตัวเองเหมือนนะ จะปากแดงปากดำอะไรก็ช่างมันเถอะแล้วไม่ได้มาอวดใครหรอกมาอยู่วัดเนี่ยนะ อยู่วัดไม่จำเป็นต้องแต่งตัวสวยแต่ให้ใจมันสวยแค่นั้นเอง นะให้ใจภายในมันสวย นะ นะแล้วก็สุดท้ายคือ อุจจาสยนะอุจจะแปลว่าสูงนะ นะ มหาสยนะเกิดใหญ่นะที่นอนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่เนี่ยงดเว้นก็คือ ไม่ต้องการให้เรา กินอิ่มนอนหลับซะจนเกินไปอ่ะ นะถ้ากินอิ่มนอนอุ่นเกินไปขี้เกียจ เป็นอย่างนั้นแล้วมันทำให้ศีลข้อที่3ปฏิบัติได้ยาก นะมันก็จะช่วยลดเรื่องของราคะลงไป นะก็ทำให้เรากินง่ายนอนง่าย ชีวิตไม่ค่อยจะมีเงื่อนไขเท่าไหร่ไม่มากเรื่องนั้นเถอะ มันมาอยู่วัดต้องงั้นจริงๆนะเพราะว่า มันไม่ได้สบายหรอก นะไม่ได้สบาย ยังไงก็ไม่สบายวัดไหนเขาก็ไม่สบายอยู่เหมือนกันหมดนั่นแหละนะไม่ใช่รีสอร์ท นะมาเปิดห้องเปิดแอร์ให้นอนมีคนมาทำความสะอาดให้ไม่ใช่อย่างนั้น นะจะต้องนอนรวมกันอยู่ในศาลานี่แหละ นะต้องนอนดึก นะ ตื่นดึกนอนหัวค่ำอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการมีสติสัมปชัญญะเข้าไปควบคุมจิตของเราอยู่ด้วย นะเพราะฉะนั้นศีล8ก็ไปเสริมเรื่องของการเจริญภาวนา นะ มันก็จะเป็นเรื่องของศีลสมาธิปัญญาถ้าเราอยู่ที่บ้านก็คือทานศีลภาวนา3อย่างนะสำหรับฆราวาส นะ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแต่พอมาอยู่วัดปุ๊บอย่างเงี้ย นะการให้ทานอาจจะลดลงมันก็จะไปเติมเรื่องของศีลสมาธิและปัญญา ทีนี้พอเราปรับร่างกาย ใช้สอยเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้จิตมันสงบได้ง่ายขึ้น นะไม่ไปกังวลกับ จะต้อง แต่งหน้าแต่งตาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะมันไม่กังวลเรื่องพวกนี้ไม่ต้องมาทำกับข้าวกับปลากินเองไม่ต้องไปกังวลจะต้องไปส่งลูกไปเรียนหนังสืออะไร พอมันอยู่วัดเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันโปร่งขึ้นมาจิตใจมันปลอดโปร่งโล่งเบาขึ้นมานะจิตก็จะสงบตั้งมั่นได้ง่ายเพราะว่าสมาธิมันจะเกิดจาก จิตที่มีความสุข นะถ้าจิตมันมีความสุขจิตมีความสบาย นะทีนี้ก็ ทำให้จิตตั้งมั่นหรือจิตสงบได้ง่ายขึ้น นี่พอจิตตั้งมั่นการเข้าจะไปรู้ไปเห็นอารมณ์ต่างๆที่กระทบเข้ามา รู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆมันก็ง่ายขึ้นด้วย นะอันนี้ก็ก่อให้เกิดตัวปัญญาที่จะเข้าไปรู้เห็นธรรมชาติของกายใจตามความเป็นจริง นะปัญญาไม่ได้แปลว่าจะฉลาดกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะ ไอ้ปัญญาในที่นี้คือการรู้ทันตัวเองรู้ทันใจตัวเอง นะอันนี้คือสิ่งที่เราจะมาฝึกกัน ในช่วงที่อยู่วัดนี้เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจรัญทักขยาโนเดินทางมาถึงพอท่านมาบรรยายเราก็จะรู้สึกงงๆ เพราะว่าท่านจะออกไปสไตล์อสุภกรรมฐานมรณานุสติซะส่วนมาก อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ราคะจริตเนี่ยชอบแต่งเนื้อแต่งตัวชอบ ไปกินร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นอร่อยร้านนี้อร่อยนะ ก็ถ้าใครที่ เป็นคนมีนิสัยอย่างนี้นะการเจริญอสุภกรรมฐานก็จะช่วยได้เยอะมันจะลดในเรื่องของการติดอยู่ในอารมณ์อะไรต่างๆพวกนี้ ได้ง่ายขึ้น นะ เพราะมาอยู่วัดก็มาฝึกตัวเองนะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะมาสบายอยู่แล้วแหละนะ ยังไงก็มาลำบากอยู่แล้วเราก็รู้ตัวได้อยู่แล้วเรามาทำไมแต่สิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยจะรู้คือบางคนไปตั้งเป้าไว้ว่าพอฉันมานั่งสมาธิปุ๊บจะต้องสงบเงี้ยนะ อันนี้ตัดทิ้งไปเลยนะ นั่งสมาธิเพื่อให้รู้ตัวไม่ใช่เพื่อให้สงบ นะผลแห่งความรู้ตัวนั่นแหละคือความสงบจะตามมาเองเพราะฉะนั้นเอาให้รู้ตัวก่อนรู้ว่ากำลังนั่งอยู่รู้กำลังหายใจเข้าอยู่กำลังหายใจออกอยู่อะไรเงี้ย นะให้รู้ตัวอย่างนี้ก่อนนี่คือตัวสติระลึกรู้ อะไรที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเดี๋ยวนั้นนะมีความคิดแทรกเข้ามารู้ทัน ความเบื่อโผล่มาที่จิตรู้ทันความง่วงโผล่มารู้ทันอะไรเงี้ยให้ทำความรู้สึกตัวอย่างนี้ก่อน นะ ทำให้เกิดความระลึกรู้อย่างนี้แล้วก็รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่จะยืนเดินนั่งนอนก็ให้มันรู้ตัวอยู่ จะคูเหยียดก้มเงย นะจะกินข้าวเข้าห้องน้ำจะเดินเล่นกวาดวัดถูศาลาอะไรก็ช่างให้มันมีความรู้สึก ตัวอย่างเงี้ยอยู่นะระลึกรู้และรู้สึกตัวทั่วพร้อมอันนี้ต้องไปด้วยกันนะที่เขาเรียกกันว่าสติและสัมปชัญญะ ฝึกอย่างเงี้ยไป 2-3 วันเนี่ยอาจจะยังไม่สงบอะไรเลยก็ช่างมันเถอะ นะกลับไปบ้านไปฝึกต่อ นะ ให้มีความเพียรมีความขยันที่จะรู้สึกตัวเองดูตัวเองอยู่อย่างเงี้ย ทำให้มันต่อเนื่องไปพอผ่านไปได้ สักเดือนหนึ่งนะนี่อย่างช้านะ นั่งสมาธิทุกวันกลับไปบ้านนะฝึกตัวเองเลย ฉันจะนั่งวันละ ครึ่งชั่วโมงมาอย่างน้อยครั้งละครึ่งชั่วโมงมาอย่างน้อยอะไรเงี้ยนะ ฝึกตัวเองเนี่ยทุกวัน นี่พอเราฝึกตัวเองได้ทุกวันทุกวันทุกวันเข้าจิตจะค่อยๆสงบลงไปเองโดยอัตโนมัติของมัน นะโดยอัตโนมัติของมันเพราะอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ไปทำให้มันต่อเนื่องนะไม่ใช่แค่มาทำเฉพาะอยู่ที่วัด ต่อเนื่องแต่อยู่ในวัดนี่แล้วนะ ถ้าพานั่งสมาธิพอออกจากการนั่งสมาธิก็รู้สึกตัวต่อทันที จะเดินไปเข้าห้องน้ำให้ทำความรู้สึกตัวอะไรเงี้ยฝึกให้เป็นนิสัย นะฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะพอทำไปว่าเข้ามันจะได้นิสัยใหม่ผ่านไปสัก21วันนี้สูตรของฝรั่งเลยนะ สูตรของฝรั่งนะ ผ่านไปสัก21วันมันจะติดนิสัยแล้วทีนี้วันไหนไม่ได้นั่งจะรู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นรีบทำนะอย่ารอให้ทุกข์เกิดก่อนแล้วมาทำทีหลังมันยาก บางคนเป็นซึมเศร้านะมีความทุกข์ จากสาเหตุต่างๆแล้วก็อยากจะมานั่งสมาธิที่วัดบางทีมันยากมากเลยเพราะว่าจิตไม่พร้อมนี่ถ้าเกิดว่าตอนนี้จิตเราสบายๆอยู่ เจอความทุกข์เล็กๆน้อยๆอะไรซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วเงี้ยนะรีบฝึกตอนนี้ฝึกเพื่ออะไรเพื่อฝึกเพื่อให้มันรู้หลักซะก่อน ให้มันมีทักษะซะก่อนตอนนี้นะทีนี้ถ้าเรามีทักษะในการฝึกตัวเองตอนนี้แล้วพอไปเจอทุกข์แรงๆมันจะเอาอยู่ นะมันถึงจะเอาอยู่ไม่ใช่พอทุกข์แทบตายแล้ววิ่งเข้ามาวัดอันนี้ยาก นะเจอมาหลายเคสแล้วมีอยู่เคสหนึ่งทั้งแม่ทั้งลูกเลย มีอาการซึมเศร้าเพื่อนพามา นั่งได้ครึ่งวันตั้งท่าจะกลับบ้านอย่างเดียว <laughs> ไม่รู้จะมานั่งฟังพระอะไรไม่รู้เรื่องฟังพระก็ไม่เคยจะรู้เรื่องที่ต้องมานั่งหลับตาดูตัวเองโอ้ยน่าเบื่อกูจะกลับบ้านอย่างเดียวนี่ มันเอาไม่อยู่ ต้องกล่อมกันแล้วกล่อมกันอีกอยู่นั่นแหละเพื่อนกล่อมแล้วกล่อมอีกกว่าจะอยู่จบคอร์สได้แทบตาย <laughs> นะ ต่อไปมา เพื่อนเริ่มจะเป็นซึมเศร้าแทน <laughs> เป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกตอนนี้ที่ขณะที่เรายังปกติอยู่ได้เนี่ยนะ คงไม่มีใครผิดปกติมั่งเนาะนั่งอยู่เนี่ยนะถ้ายังปกติอยู่รีบทำอย่ารอ นะรีบทำรีบฝึกตัวเองซะ นี่หลักง่ายๆมีอยู่แค่นี้นะหนึ่ง นะ อาตาปีสัมปชาโนสติมาอันนี้เป็นหลักละเป็นเครื่องมือในการฝึก มีความเพียร มีความระลึกรู้มีความรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยนะพูดง่ายๆคือขยันรู้สึกรู้ที่กายและใจ ดูตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปดูคนอื่น นะถ้าเราดูตัวเองชัดเจนเดี๋ยวมันไปรู้คนอื่นเองนะ รู้ที่กายและใจของตนนะสามรู้ในปัจจุบันขณะแค่นั้น อะไรผ่านมาแล้วทิ้งอะไรที่ยังไม่เกิดอย่าไปยุ่งกับมันเอาเฉพาะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่นั่งอยู่ปวดขาอยู่ ปวดหลังอยู่อะไรเงี้ยนะเบื่ออยู่อะไรก็แล้วแต่ให้มันรู้สึกอยู่ รู้ทันมันอยู่ในขณะนั้น นะเพื่อละความยินดียินร้าย นี่ข้อ4นะเพื่อละความยินดียินร้ายหรือความชอบความชังที่มันเกิดขึ้น ในขณะนี้ข้อ5ด้วยจิตที่เป็นกลาง นะ พอจิตมันละความยินดียินร้ายนะสติมันละความยินดียินร้ายได้จิตจะเป็นกลางเองอัตโนมัติ อย่าไป อย่าไป ตัดสินอะไรมันอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้เป็นบุญอย่างนี้เป็นบาปอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปล่ำไรอย่างนี้คิดดีอย่างนี้คิดชั่วไม่ต้องไปตัดสินอะไรมันทั้งนั้นมันคิดดีก็รู้ทันมันมันคิดชั่วก็รู้ทันมันอยู่แค่นั้นน่ะพอเรารู้ทันอย่างเงี้ยเดี๋ยวจิตเป็นกลางต่ออารมณ์นั่นเอง นะ ก็เรียกว่าเป็นการละความชอบความชังที่มันครอบงำจิตเราไอ้ความชอบความชังนี่แหละคือตัวตัณหาที่เขาทำงานอยู่ มันอย่านั่งสมาธิด้วยความอยากอย่ามาฝึกด้วยความอยาก อยากจะให้มันสงบอยากจะให้มันดับทุกข์ได้โดยฉับพลันทันทีอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะยกเว้นว่าโยมฝึกมาหลายปีแล้วเงี้ย จนกระทั่งมันเกิดมันมีสมาธิอยู่แล้วเงี้ยนะ นั่งปุ๊บหายใจ 2-3 ปืดก็สงบแล้ว โอเคนั้นแปลว่าเรามีทักษะยอดเยี่ยมมาแล้ว นะแต่คนทั่วไปไม่เป็นอย่างนั้นหรอก อาตมานี่ฝึกอยู่เป็นเดือนกว่าจะสงบนะ จะบอกให้ นะเพราะฉะนั้นโยมก็อย่าใจร้อนค่อยๆฝึกค่อยๆทำไป นะผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเราจะค่อยๆ เห็นเองว่ามันสงบมากขึ้นใจมันสบายมากขึ้นใจมันเป็นอิสระมากขึ้น นะมันวางอารมณ์ต่างๆวางความยึดถือต่างๆได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยนะมันจะค่อยเห็นอย่างเงี้ยชัดเองนะค่อยๆทำไปแค่นั้นแหละ เนาะ